สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตอนนี้ที่เด็กๆหยุดเรียนทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านกับการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียน สาม สัปดาห์แล้วนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยติดตามข่าวสารของทางโรงเรียนพร้อมกับรับส่งเอกสารข้อมูลต่างๆให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านและก็ยังได้ช่วยสอนกิจกรรมของเด็กๆด้วยเหนื่อยหน่อยนะคะแต่คุณครูทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ และสำหรับในวันนี้ก็เช่นกันนะคะคุณครูในระดับชั้นอนุบาลปีที่สามเตรียมกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะกิจกรรมนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมทักษะความคิดและจินตนาการตลอดจนบูรณาทักษะทางด้านวิชาการในเรื่องของคณิตศาสตร์การทำงานตามลำดับขั้นตอนเด็กๆเคยผ่านกิจกรรมนี้มาแล้วทั้งสิ้นค่ะเด็กๆจำจำได้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมใด คุณครูออนจะบอกเด็กๆนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับกิจกรรมเส้นสายลายศิลป์จากคุณครูหญิงจิรยาพับรัตโพกันเลยค่ะ
กิจกรรมเส้นสายลายศิลป์วันนี้ คุณครูจะชวนเด็กๆมาวาดรูปปลาปักกระเป้ากันนะคะ มาดูเลยนะคะ การวาดรูปปลาปักกระเป้ามี ห้า ขั้นตอนด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเลยเราจะเริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่ง ก็วาดรูปปากของปลาปักกระเป้า ขั้นตอนที่สองก็ต้องวาดขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะคะ วาดปากและต่อขั้นตอนที่สองด้วย วงกลมตัวปลา ขั้นตอนที่สามก็เริ่มจากหนึ่งวาดปาก สองวาดวงกลมตัว และสามใส่ตาและครีบข้างแก้มให้เจ้าปลาปักกระเป้า อันดับที่สี่ก็ต้องเริ่มจากหนึ่งวาดปาก สองวาดตัว สามใส่ตาและครีบข้างแก้ม และอันดับที่สี่นี้เพิ่มหางให้เจ้าปลาปักกระเป้า เอาไว้บังคับตัวเวลาว่ายน้ำ อันดับที่ห้าก็ต้องต้องเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งวาดปากกลม วาดลำดับที่สองลำตัวกลม ลำดับที่สามใส่ตาและครีบข้างแก้ม อันดับที่สี่ใส่หางไว้ให้เจ้าปลาปักกระเป้า อันดับที่ห้าเราใส่รูปเลขาคณิตรูปสามเหลี่ยมลงไป เป็นหนามแหลมของตัวปลาปักกระเป้า เจ้าปลาปักกระเป้าเป็นสัตว์น้ำนะคะ มันจะว่ายน้ำ ขณะที่เจอศัตรูหรือใครที่จะเข้ามาทำร้ายมัน มันจะพองตัวขึ้นพร้อมกับมีหนามแหลมแหลมไว้เพื่อป้องกันตัวของมัน และจบจากห้าขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเด็กๆจะเอาห้าขั้นตอนที่คุณครูหญิงได้บอกเด็กๆนั้น มาวาดใส่ในพื้นที่แผ่นใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ผลงานเส้นสายลายศิลป์การวาดภาพปลาปากกระเป้า ห้า ขั้นตอนของคุณ Kru Ying ชื่อผลงานว่าแม่ปลาปากกระเป้าว่ายน้ำในทะเลค่ะ ของเด็กๆ ก็มีบางคนได้ปลาปากกระเป้า และบางคนก็จะได้รูปภาพที่ต่างกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมเส้นสายลายศิลป์ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ สนุกไหมคะ อยากลองทำหรือยัง นานกฮูกอยากลองทำไหมคะ ครูปุ้ยเชื่อว่านะคะเด็กๆทุกคนต้องอยากทำกันแล้วแน่ๆเลย ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้เด็กๆได้ร่วมกันทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านบ้างค่ะ แล้วทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพผลงานของตัวเอง โพสต์ลงใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆและคุณครูอยากเห็นผลงานของเด็กๆค่ะ และที่สำคัญในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ ขอให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง แล้วพบกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ